สวัสดีอีกช่วงนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ผ้าไหมลายกูมปันเช็ดนะคะ ลายโบราณโบราณ ผืนนี้เป็นไหมบ้านสาวเลยนะคะ เส้นยืนเป็นไหมไหมน้อย ไหมบ้านสาวเป็นเส้นเล็กไหมน้อยนะคะ แต่ว่าเส้นพุ่งนี่เป็นเส้นไหมสาวเลย สาวเลยหมายถึงเส้นไหมที่ไม่ได้ลอกเปลือกออกก่อนนะคะ จับสาวออกมาเลย แต่ว่าสาวเส้นจะเล็กกว่าไหมเปลือกนะคะ ผืนนี้ กูมปันเช็ด แต่ว่าแซมด้วยดอกดาวกระจายนะคะ แซมด้วยดอกดาวกระจาย ปกติกูมปันเช็ดจะมีแต่ลายนี้กับลายเฉียง ลายเฉียงตรงนี้นี่เวลาทอ ช่างจะต้องเอาเส้นเชือกมาวัดเลยนะคะว่าให้มันเฉียงอยู่ในระดับเดียวกัน ผืนนี้พื้นพื้นผ้านะคะ ตรงช่วงพื้นนี่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ แต่ส่วนลายดอกก็จะเป็นเขียวเหลืองแดงนะคะ แต่เนื่องจากว่า คนทอเป็นคนแก่ก็ไม่อยากที่จะให้สีสดมากนัก เพราะท่านอยากนุ่งเองนะคะ ก็เลยทอออกมาเป็นสีโทนขรึม เป็นไหมสาวเลยก็จริง แต่ไหมจะเส้นเล็กนะคะ ช่วงสีจริงของผ้าเนี่ย จะเป็นช่วงตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือสีจริงของผ้า เป็นฟืมไม้นะคะ ฟืมไม้หน้าผ้า เก้าสิบ เซน ทอสอดริมเชิงบนล่าง ผ้าอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำยาเก็บริมเรียบร้อย พร้อมนุ่งได้เลยนะคะ ส่วนเชิงล่างก็จะเป็นลักษณะนี้ สอดริมเช่นเดียวกันนะคะ ผืนนี้ทอสามตะกอธรรมดานะคะ ไม่ได้เหยียบโคม เป็นงานทอสามตะกอ ผ้าหน้าฟืม เก้าสิบ เซน แต่ถุงใหญ่เต็มสองเมตร สีสันสวยงามคลาสสิก ผ้าผืนนี้ประมาณ สามสิบเจ็ด ปี แต่ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ไม่มีรอยมดแทะมดกัด ผ้าสมบูรณ์ นุ่มพลิ้วสวยงามนะคะ เราจะนุ่งทบแบบนี้ก็ได้นะคะ นุ่งทบแบบนี้ก็อุปกรณ์มีแค่ยางรัดผมหนึ่งเส้นเท่านั้น เราทบหน้านางทบไปทบมาแล้วก็ใช้ยางรัดผม มัดเอาไว้แล้วก็จัดดึงตรงนี้ตามชอบนะคะ ใส่เที่ยวได้เลยค่ะ หรือเราจะหันทบหน้านางไปไว้ข้างหลัง เราก็จะได้เป็นกระโปรงหางปลาสวยงามนะคะ พอเราหันทบหน้านางมาข้างหลังแบบนี้เราก็จะได้กระโปรงทรงหางปลาใส่ออกงานได้เลยนะคะ ผ้าถุงนี่อยู่ที่เราจะจับนุ่งนะคะ เราจับนุ่งแบบไหนก็ได้ จะเย็บถุงหรือไม่เย็บถุงเราก็สามารถที่จะดัดแปลงการนุ่งได้หลายแบบนะคะ ผืนนี้ฟืมไม้ไหมบ้านสาวเลย หน้าผ้า เก้าสิบเซน ถุงใหญ่เต็มสองเมตร ท่านใดถูกใจนะคะ ทักทายกันมาได้ สามพันเจ็ดร้อย บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ